เหรอ
ครับ
แล้วเล่นละครเป็นปะทุกวันนี้ไปเรียนหม่อมน้อยทุกวันมั้ย
เออ
เรียนหม่อมน้อยครับใช่ครับ
เรียนหม่อมน้อย
เรียนอาทิตย์ละกี่ครั้งเรียน acting
อาทิตย์ละ 3 วันครับ
อาทิตย์ละ 3 วันก็เรียนไปเรียนหม่อม
อาทิตย์ละ 3 วัน
ใช่ครับ
น้อย
แล้วก็เรียนเต้นด้วย
เออ
ครับ
เอออ่ะอัลบั้มที่ออกคู่กับเซนนี่
เออ เป็นไง
ใช่ครับ
เป็นไงบ้าง
ก็ตอนนี้ก็คือวางซิงเกิลแรกไปแล้วก็คือใช่สินะครับที่เปิดให้ฟังกันตอนแรกๆนะครับ
ค่ะ ที่เปิดไป ค่ะ
เดี๋ยวเอาออกได้แล้วนะเพลงนี้ไม่ต้องเอาไว้แล้วนะฮะ
แล้วก็ อ่าเอ้ย
เอาออกให้คนฟังไง
อ๋อ
อ๋อ โอเคโอเค
เห็นป่ะอุตส่าห์จะเล่นมุก
เดี๋ยวเอา
เออ
เสียวๆให้แล้วเห็นไหมล่ะ
เอ อ
ใส่ชาร์จนี้เลย
เออ
นั่น music director ของ EFM อยู่นี่ไอ้เล็ก
เออ ปรบมือปรบมือ
เนี่ยแหละ
ดีใจกับตำแหน่งอะไรครับ
เพลงแกถ้าสมมติเพลงแกถ้าสมมติใครมันเป็นคนเลือกว่าใครจะได้ลงหรือไม่ได้ลงมันคนเดียวเลยไม่ใช่เกี่ยวกับฉันเลย
ถึงว่าแหละ งั้น กราบสวัสดีไว้ล่วงหน้าครับ
แกขอบอกว่าไอ้ดาด้าเนี่ยแหละศิลปินทั้งหลายว่าถ้าใครจะมาด่าฉันทำไมไม่เปิดเพลงเลยไอ้แก้มเนี่ยชอบว่าฉัน
ใครจะ เพลง
พี่มด
ใครจะเกิดไม่เกิดต้องคนนี้ใช่ไหมครับ
เพลงแก้มเปิด
เป
ไอ้แก้มบอกพี่มดิแฉแต่เช้าพี่อะนะ
ด นี่ไงนี่ไงนี่ไง
เออม
ไม่เปิดไอ้ลิศก็เปิดพี่ไม่เปิดไอ้ลิศก็เปิดไอ้โน่ไม่เปิดไอ้โน่ก็เปิดแต่ผู้ชาย
ี แล้วน้องดำตอบว่าอะไรเออ
หนูน่ะมันเป็นชะนี บอกก็ถูกแล้วแกเป็นชะนี และไอ้แก้มเป็นคนนอยเก่งเนาะ
ใช่ใช่ใช่
ชอบนอยๆอ่ะ
ชอบขี้หน่อยแก้ม
อ่ะถึงไหนแล้วนะอัลบั้ม
อัลบั้ม Rit and Sen นะครับก็ซิงเกิลแรกก็ปล่อยไปแล้วนะครับ
เออ Let and Send
อืม
ก็
ค่ะ
สำหรับอัลบั้มเต็มก็จะได้ฟังกันประมาณเดือนกุมภา
เดือน
อืม
นะครับ
กุมภาที่ออกอัลบั้มเลย
ใช่
ในนี้ก็คือจะเป็นแบบ Rit มีกี่เพลงเซนมีกี่เพลง
ก็คือมีคนละ5เพลงครับในนั้นแล้วก็มีเพลงคู่กันด้วย
อืม อ
อืม
ใช่ครับ
ืมแล้วเพลงคู่เมื่อไหร่จะได้ฟังอ่ะ
ก็ใกล้ได้ฟังแล้วก็คือน่าจะฟัง
อัดหรือยังอัดหรือยัง
อัดเรียบร้อยแล้วครับ
อัดเรียบร้อยแล้ว
อ๋อเหรอ
น่าจะได้ฟังกันประมาณก็เดือนกุมภาตอนวางแผงอัลบั้มแล้วก็ปล่อยให้ฟังกันเลย
อ๋อก็จะปล่อยเออ
ใช่แต่ว่าตอนนี้ใช่สี่ก็คือยังไม่มี MV นะครับก็
อืม นางเอก MV เอามาเอาพี่มา
ได้ครับ
เอาไปเล่นเป็นแม่ไงได้อยู่มันเล่นเป็นแม่
พี่ทำ production ให้หมดเลยนะจ้างพี่เป็นนางเอกอะ
จริงไหมจริงไหมโอเคพูดกันในวันนั้นแล้ว
เออเห็นไหมบอกแล้วตอนนี้ยังใช้โปรโมชั่นเดิมอยู่
เหรอใช่ใช่สิเขาไม่ทำมั้ง MV อ่ะ
ทำครับ
ทำไม
เหรอเหรอ
แต่ว่า กำลังต้องรอจะ on air ให้ฟังให้ดูประมาณ
เหรอเขาไม่ทำมั้ง MV
ต้นเดือนกุมภาหรือปลายเดือน
ก็ช่วงที่แบบเอา
เขาทำอ่ะ
นี้
อัลบั้มเต็มออกก่อนอย่างเงี้ยเหรอ
ครับ
เออ
หรือยังไง
เปล่าครับประมาณปลายเดือนนี้ครับ
อืม
เออ
จะได้ฟังจะได้ดู MV กันแล้ว
อืม
อ่ะแล้วหลังจากนี้ทำอะไรต่ออ่ะมี The Star ใหม่แล้วเดี๋ยวจะกลับไปเรียนหนังสือแล้วหรือเปล่า
The Star ใหม่นะครับโปรโมทให้น้องๆหน่อย5 กุมภา on air เทปแรกแล้วนะครับออดิชั่นภาคกลางนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็
แล้วตอนนี้เขาออดิชั่นกันอยู่ปะ
กำ ลัง
เสร็จหมดแล้ว
เสร็จมาแล้วเหรอได้แล้วคัดเลือกยัง
ยังไม่ได้เดี๋ยวยังไม่ได้8คน
ยังไม่ได้8 คน
เดี๋ยวก็
อ๋
สุดท้าย
มาลุ้นตอน8คนคือตอนนี้ทุกคนอยู่หมด
อ โอเคโอเคเข้าใจละอืม
แต่เดี๋ยวเราจะได้มารู้ว่า5 กุมภาพันธ์เนี่ยจะเป็นการออดิชั่นแล้วจะเห็นประมาณมีนาป่ะฮะ เมษาหรือมีนาที่จะรู้8คนคือใคร
8 คนนะคะเมื่อไหร่สิ้นเดือน
สิ้นเดือนกุมภา
อ๋อเหรอ
สิ้นเดือนกุมภาว้ายไปแล้วนี่กลับไปเรียนหนังสือแล้วล่ะอ
เอ๊ะเดี๋ยวไม่ใช่คือีเขาเอาปีนี้มาเร็วเพราะว่าจะไล่ปีเก่ากลับไปไวๆหรือเปล่า
ถู
อ๋อ
ก
นี่ไงพี่มดดำ พี่มดดำต้องพูดเวลาออกอากาศพี่มดดำต้องพูดเหมือนกับว่าแบบเชียร์ Rit อะไรอย่างเงี้ยให้กำลังใจ Rit
ก็เดี๋ยวเดือนหน้าแกต้องเป็นสัมภาษณ์ดิชคุณให้ฉันไง
อ๋อเหรออ๋อ
จะไปไหมจะขอพี่มอสเนี่ย
ไปครับไปครับ
เดี๋ยวให้มันไปสัมภาษณ์ดิชคุณที่เกาหลีเพราะภาษาอังกฤษมันแม่นอยู่
เออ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  เอ
เหรอ
มันเป็นคนที่ภาษาอังกฤษแม่น
นี่จะคุณก็พูดภาษาไทยได้
เอาละเออเขาพูดไทยได้จะสัมภาษณ์อังกฤษทำไม
นี่จะพูดอะไรฟังนะ
ทำไม
นิชคุณตอนนี้มันสับสนมันพูดอย่างฉันเองอ่ะพี่มดคือคุณน่ะสับสนภาษาไปหมดแล้ว
อ่า
คือตอนที่เขาเอาเขามาเป็นศิลปินน่ะ
อืม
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 เขาก็อยู่ที่อเมริกา
ใช่
ครับ
ถูกต้องไหม
ก็ภาษาอังกฤษก็จะเก่ง
อยู่ดีๆภาษาอังกฤษเขาก็ยังเก่งอยู่
อืม
อืม
ปั๊บเสร็จแล้วปุ๊บเขาไปอยู่เกาหลีภาษาอังกฤษก็ไม่ได้ใช้เลย
ใช่
ภาษาไทยก็ไม่ได้ใช้เลย
เออก็ใช้แต่เกาหลีอย่างเดียว
ถูกต้อง
ค่ะ
อืม
กลับมาภาษาไทยเขาก็ยังต้องแบบว่า
คิดเหรอ
เออ
งงงง
พูดเป็นภาษาไทยอ่ะเพราะฉะนั้นเขาบอกเวลาเขาคิดแต่เขาไม่รู้เขาไม่รู้ว่าเขาจะแยกว่าจะต้องทำอะไรดี
อืม จะใช้ภาษาอะไรดี
อืม
เสร็จแล้วตอนนี้เขาต้องไปโปรโมทแถวอเมริกาด้วยเหรอ 2PM จริงเหรอ
อ่ะก็ต้องกลับมาพูดภาษาอังกฤษเออตอนนี้โกอินเตอร์ไปอเมริกาไปอเมริกาด้วย
อ๋อเขาไปอเมริกาเลยเหรอ ไอ้แล้วใช่สิอะไรนี่จะถึงพม่าไหมฮะเนี่ย นะฮะ
พี่มดดำบอกเลยให้พูดบนเพลงแบบดูดีอะไรอย่างเงี้ย
เอออวยน้องอวยน้อง
เออ
เฮ้ยบาปบุญชอบก็จีบมันดังนะเว้ยฉันเห็น
เออ
ดังดังดัง
คนชอบไป
ดังมากที่
ชอบ
Green Channel เปิดบ่อยมากชอบกระจีบอืมอืม
อ่า น่ารักครับน่ารักครับ
ใครบอก
หมายความว่าที่กินชาแนลน่ารักเปิดให้กัน
อ๋อนึกว่าเพลงน่ารักอ๋อเหรอ
โอ้ใครจะชมตัวเอง
อันไหนเปิดมันทีซิเราชอบก็จีบหน่อยชอบก็จีบอ่ะเปิดให้เขาหน่อยอ่ะเปิดให้เขาหน่อยอ่ะเดี๋ยวมันน้อยใจอีก
อ่าชอบกระจีบ เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวปิดเบรกนี้เลย
ครับ
ปิดเบรกกันเดี๋ยว
ไปเบรกกันก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาคุยกับ Rit กันต่อค่ะ
มองเธอได้แต่มองไม่รู้จ้องทำไม มันไม่เข้าใจเลยสักที หลายครั้งที่ในตาไปกระทบคนดีผู้ชายขี้อายเฝ้าสงสัย อยากรู้ใจจริง ว่าเธอคิดยังไง หากรัก ทักทายก่อนดีไหมอย่าทำฉันเขินแบบนี้ ชอบก็จีบเลยชอบก็จีบเลยแซ่ ยอมไม่จีบเลยยอมไม่จีบเลยนะยอมเข้ามาจีบเลยเข้ามาจีบเลยแซ่ ฉันไม่เก่งเรื่องนี้ไม่เก่งเรื่องนี้วอนเธอทำก่อน ถ้าฉันกล้ากว่านี้ฉันจะเข้าไปเองไม่มัวแต่เกรงแต่รั้งรอ ช่วยเริ่มก่อนดีไหมถ้าเธอมั่นใจพอว่าอยากจะมอบใจให้ฉันอยากรู้ใจจริง ว่าเธอคิดยังไง หากรัก ทักทายก่อนดีไหม อย่าทำฉันเขินแบบนี้ ชอบก็จีบเลยชอบก็จีบเลยแซ่ ยอมไม่จีบเลยยอมไม่จีบเลยนะยอมเข้ามาจีบเลยเข้ามาจีบเลยแซ่ ฉันไม่เก่งเรื่องนี้ไม่เก่งเรื่องนี้วอนเธอทำก่อน อยากรู้ใจจริง ว่าเธอคิดยังไง หากรัก ทักทายก่อนได้ไหม อย่าทำฉันเขินแบบนี้ ชอบก็จีบเลยชอบก็จีบเลยแซ่ ยอมไม่จีบเลยยอมไม่จีบเลยนะยอมเข้ามาจีบเลยเข้ามาจีบเลยแซ่ ฉันไม่เก่งเรื่องนี้ไม่เก่งเรื่องนี้วอนเธอทำก่อนนะ ชอบก็จีบเลยชอบก็จีบเลยแซ่ ยอมไม่จีบเลยยอมไม่จีบเลยนะยอมเข้ามาจีบเลยเข้ามาจีบเลยแซ่ ฉันไม่เก่งเรื่องนี้ไม่เก่งเรื่องนี้วอนเธอทำก่อน นะช่วยหน่อยเถอะนะช่วยหน่อยเถอะนะขอใจเธอก่อน
94 EFM.
ต้องทำยังไงให้เธอมารักถามเธอจริงๆช่วยตอบได้ไหมยิ้มให้เธอไปจนเหนื่อยใจแล้วก็ยังโดนเมินอย่างนี้หาทางออกไม่เจอเห็นใจเธอนะรบกวนเธอมาแนะนำวิธีจะยากเท่าไรฉันยินดีทำให้เธอ เมสเซจไป ว่าคิดถึงเธอไม่รู้เท่าไร เอาใจเลยแค่ถึงมากยังไงก็ยังเคย นี่ฉันพลาดตรงไหนทำไมที่ทำไม่ช่วยอะไรเลย หรือฉันมีค่าไม่มากพอให้ซึ้งใจ หนังสือทุกเล่มที่ดูอ่านแล้วทำตามมันไปก็ยังเก่า ปรึกษาคนที่ว่ารู้กี่คนก็ดูไม่มีความหมายได้แต่คาใจเหมือนเคยจะต้องทำยังไงให้เธอมารักถามเธอจริงๆช่วยตอบได้ไหมยิ้มให้เธอไปจนเหนื่อยใจแล้วก็ยังโดนเมินอย่างนี้หาทางออกไม่เจอเห็นใจเธอนะรบกวนเธอมาแนะนำวิธีที่ยากเท่าไรฉันยินดีทำให้เธอ